ดังสนั่นนะครับเตือนแล้วนะครับ
ครับ ทั้งสองตำแหน่งครับอันดับที่หนึ่งตอนนี้จิตรกรลีลากนกครับเคยได้ที่หนึ่งมาแล้ว ส่วน โอ้โห
ของแท้ บอกเลยว่าของแท้ครับ
จิตรกรลีลากนกเคยได้ที่หนึ่งมาแล้วหนึ่งครั้งครับ ส่วนสยามบุญช่วย ได้มาแล้วสามครั้งครับ มาดูครับสองคนนี้ใครจะ เป็นคนที่เร็วที่สุดใน Souped Up จี พี สองพันยี่สิบสี่ นี้ อยู่ที่รันนี้ครับ
แต่คุณอย่าลืม คนแรกของรายการนี้
ครับ
มนตรีบุญยรัตนากรฮะ
อ่าอันนั้นเป็นรถ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
ต้องได้ครับ
ถ้าเร็วกว่า หกจุดเก้าเจ็ดสาม เป็นแชมป์ไปเลยครับ แต่ถ้าไม่ได้จิตรกรลีลากนกเป็นแชมป์ทันที อุดหูด้วย
ไม่หนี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 หกจุดแปดเก้าเก้าครับ
โอ้ย หกจุด
เฉือนเลยครับ
หกจุดแปดเก้าเก้า โอ้ยตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งเลยครับ โอ้โหย
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยหงายหลังเลยครับ ทำไมหยามทำกับผมแบบนี้
โอ้ยพี่ยุ้ยยืนหนึ่งอยู่ตั้งนาน โอ้แต่ออกตัวมียกด้วยนะ
โหถ้าถ้า
หกจุดแปด
ถ้าไม่มีไม่มีวืบเมื่อกี้ผมว่าหกห้านะ
อ่า ใช่
เออ
ต้องมีต้องมี
เออโหแต่เร็วจริงครับ
โอ้ย
ของแท้ครับ
เนี่ยครับออกตัวดีมากตรงนี้ครับมีเป๋ครับเลยต้องยก โอ้ดูดูดูความเร็วฮะ